เรามาอยู่กับเพื่อน เพื่อนทองครับ
เพื่อนสายเกรียนได้มึงไอ้เหี้ยเล่นแพ้ตลอดมึง
ดูแรงครับผม เขาอยากจะจัดอันดับด้วยกันนะฮะ มาลองดู ยังจัดไม่ได้หรอก เพราะว่า MR ห่างกันเกิน
นี่มาหา
2,000 เล่นธรรมดาไปก่อน ให้เขาไปเก็บ MR มาปีกว่าแล้ว ยังไม่ได้ ยังไม่ขึ้นมาเลยเนี่ย
เอ้ยมึงเคยขึ้นไปพันฝ่าแล้วนะเว้ย แล้วมันก็ลง
นั่นแหละ ไม่พอ ไม่พอ ตอนนี้เหลือเท่าไหร่
เหลือ600ฝ่ามั้ง ลงมาครึ่งฝ่าด้วย
โอเค มาละ <coughs> ลุย Ancient กับ Guardian 1นะ Immortal มาแบกแล้วครับ Immortal มาแบกแล้ว <laughs> มึงอย่าแจกก็พอเพื่อน
Let's go.
เออ ไม่รู้เลย carry อ๋อ อยากเล่นตัวเนี้ย no carry อ่ะ bro last pick แบบโง่ๆเหี้ยฝั่งนู้นแม่งตัวบิงตัววิ่งได้ 3-4 ตัวกูจับบัตรซิกมานี่กูแดก ไล่จับได้อยู่บัตรซิกอ่ะ กู อยากเล่นเนี่ย
อย่างนั้นก็ต้องจัด
ที่แซนตัวแซนทองชอบออกอ่ะ
ดาบเขียวๆอะไรน่ะเหรอ
ไม่ใช่ ไอ้ลูกแก้วเขียวๆอ่ะ 275 ออฟปิดอมอ่ะ เห็นอะไรอ่ะ มันบิงได้ดิ มึงไปยืนเอาเก็บเงินนี้ดีกว่ามึงอ่ะ เก็บเงินข้างบนนู้นอ่ะ กูดึงอันนี้เอง ปึ๊ก เอา ได้มาแต่ มันเป็นบล็อก
จะเอาตัวไหนอ่ะมึงดึงให้ได้อะ
เอาไม่ได้สักตัวไอ้เหี้ย ถามเอาตัวไหน ไล่ทุบมันก่อนเพื่อน มึงไปไล่ทุบมันก่อนเพื่อนตอนเนี้ย เอาตัวนี้เอา เอาดิ
ไอ้สัตว์มด
เอาตัวไหนล่ะ ไหนอะ เอาตัวไหนอะ เลือดเต็มอะ ยืนแต่โยนไฟ ยืนกินมานาวอยู่เป็นกอง เชียร์กองช่วย
You can't improve until you make mistakes.
กอง แช่งไอ้เหี้ย เอาตัวไหนเขาว่า
This is a good
<laughs>
เลือดเต็มอ่ะเพื่อนไปแลกหน่อยได้ไหม เนี่ยมันวิ่งเข้ามามึงตันหวานฟ้าแล้วตีมันดิอ๋อโอเคกูตายตรงนี้แหละมึงไม่ตีเลยอ่ะ ตายตรงนี้แหละช่างแม่งแล้ว damage มึง80อ่ะ มึงทุบมึงเดินไปไล่ทุบเลยเนี่ยมึงเดินไปเลยมึงรองเท้ามึงมันไม่มีรองเท้านะเว้ยมึงไล่ทุบมันดิไล่ทุบมันดิ ไล่ทุบให้มันกูดูดิ ทุบมันดิทุบมันทุบมัน มันบิงแล้วเนี่ยโอ้โห มีรองเท้าอ่ะเพื่อน มันยากตรงไหนอะมึงก็แค่เดินบททุบมันอ่ะเพื่อน โอ้โหใจจะขาด มาถึงกูก็จะตายอย่างเงี้ย แบ่งยาให้เป็นไหมเพื่อน เหนื่อยอะ เย็ดโยแบ่งได้ว่ะ ไอ้ยา ก่อนตายก็ได้คิวดิ ไม่กะเคลลิกกี้ก็ไปตายแบบมึนๆ อ๋อไซเลนพวกเรา ไอ้มาแบกแล้ว
เอามัน
ลิกกี้อ่ะ
อยู่ในหมอก
กูดึงใครเนี่ย เอาไม่มีอันตีเหรอ
This is a good opportunity to learn.
มันอันตีไปแล้วเหรอ
ไม่รู้มัน
อ๋อ
何？
กูกัดตาย ตันมัน โอ้ย ไม่เป็นไร อะไรนะชิวว่า
You can't improve until you make mistakes.
ดัตมีไหมกดยัง จะได้ ไปด้วยไปด้วยไปด้วยมันเดินหลอนๆมาน่ะโอ้โหคอสองสับเบาะโอ้แอคไม่มีมานา จะตีให้มันเลือดกำเดาตายแตกตายเลยไงวะ ฮะเอ๊
ไอสัตว์พลาด
เจอแตกไปทีนึงเล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน ไม่ต้องไปสนใจตัวดันหรือคีปเนี่ย ในทีนี้เกิดช่องว่างเกิดขึ้น
ได้มาแล้ว
มันกดอติไปยังวะเนี่ยที่เนี่ยอัพอติป่ะเนี่ย ไม่เห็นอติเลยเกมนี้ แล้วป้อมบอลสุดท้ายก็เสียแล้วทองอยู่เนี่ยก็ดันกลางไปเรื่อยๆป้อมหนึ่งแรกป้อมสองไงก็คุ้มป้อมเพื่อนใช่ป่ะ ใช่ไหมเนี่ยเราได้ป้อมสองเขาอ่ะ เขาได้แค่ป้อมหนึ่งเราเพื่อน เขาตัวเขาเลทเกม
Ah,
มาที่
Yeah, what happened? Forward! The rune of regeneration.
Oh yeah.
โอ้เลือดกำเดาไหลแล้วน่ะ ไอ้เลือดกำเดาไหลไปข้างนึง โว้ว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 
Faced Roshan and claimed his mighty prize.
ไปไปไปออกขึ้นบ้านออกขึ้นบ้าน ออกไม่ต้องทำอะไรมากโยนไฟขึ้นไปอย่างเดียว skill หนึ่งถึงก็เอา skill หนึ่งไม่ถึงไม่ต้องไล่ ใจเย็นใจเย็น
Bottom tower is under attack. Your bottom tower has fallen.
อืม
ถอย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 เฟลกูอย่างหลอนเลยเฮียแอคไปข้างล่างกูเข้า อย่างหลอนเลยครับพี่น้อง ของไม่มีอะไรดีเลย
No life is eternal.
Well, what more stamina?
You can't improve until you make mistakes.
คาถาผักอันเนี้ย Force Staff เนี่ย อันเนี้ยไปหาดู
This is a good opportunity to learn.
อ้าว มานี่ อ้าว มันก็หลอนเหมือนกัน รู้ว่าฝั่งเราจะแบบฝั่งเราไม่หลอนนะฝั่งเราตัวสู้ตัวมันไม่มีตัวตีป้อมไง ขึ้นป้อมกันปะ ถอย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  เออวิ่งดิวิ่งออกดิวิ่งออกดิ เพื่อนเรายังไม่มา ถอยยาวเลยถอยยาวเลยใช้ทุกอย่างไปหมดแล้ว เดี๋ยวเราสวนได้ปะ buff ให้ buff ให้ buff ให้หน่อย buff ให้หน่อย buff ให้หน่อยสวนได้นะมันออกมาไกลอ่ะ buff ให้หน่อยโอเค buff ตัวเอง ตัวนี้ไม่งดาวไหลตายเหี้ยเนี่ย แจกเลือด
Wow. 何？
เกมเดียวเกมจบ
ยิบมีเจียม ถอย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  กูตายคนเดียวดี
ว่าหากุญแจรถไม่เจอ
ไม่รู้อ่ะเกิดอะไรขึ้นกลับก่อนแล้วกัน เร็วในการเคลื่อนที่เอาอะไรดีอ่ะอันนี้แล้วกัน ถึก
Your bottom tower is under attack.
ท้อง ออกเกอร์ไม่อยู่อ่ะ ตีบ้านตี
The
This is a good opportunity to learn.
บ้าน
enemy's top barracks has fallen.
โอ้เจาะแจ๊ะเหลือเกินในพวกนี้เจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะ เอ็มกำลังจะมา มันไล่มันไล่มันไล่วิ่งทุกคน รัน อุ้ย อ๋อไม่ใช่ตกใจ 46 พอดี
The enemy's middle tower passes into history.
ว่ามิลิกี้ ตามมาถึงนี่ บัตรสโตนแผ่นนี้ไม่รีเลือดไม่รีมานานแล้วนะแต่เอาดูดเลือดเวทแทน ผมต้องคอยอารักขานั่นนะ เรื่องอะไรนะ ไซเลนเซอร์เนี่ย ขนาดคอยรักขาว่าจะคอยรักขาไม่รู้จะทำอะไร โอ้เจ็บเหลือเกิน เจ็บเหลือเกินโอ้ย โอ้ย โอ้ย
I've sundered this cabal.
เอมเบอร์โนบีเกบีนะ ผมก็โนบีเกบีนะ ไป เอารีบไปนิดนึงนะเนี่ย โอ้ ตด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 โอ้ย เมื่อกี้ทำไมวีเวอร์ไม่ตาย
何？
แปลก แปลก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 ไอ้พวกนี้ ไอ้พวกนี้แปลกแปลก จะดูดพลังดูดเลือดเวทเข้าไป เอไม่น่าจะไหวนะผมเนี่ย โน ES ES คือใคร
Bottom tower is under attack. Bottom tower is under attack.
ทรมานทรมาน งูอย่าตีป้อมงูอย่าตีป้อม อย่าไปเลี้ยว
Yes!
เอาตายหมดทีม ตายหมดทีมก็ไกลปูกูไปสิครับ เราจะมาเก็บ bounty ให้ทีมมันนะ วันบายวันนี้ก็เสร็จผมนี่ครับ ตีให้เลยกับดาวไหลไอ้บะไอ้หมูเนี่ยไอ้ม้าเนี่ย
I'm under attack. Carnage!
มีคนโยนนะแต่โยนไม่สำเร็จอ่ะดิ <laughs> โอ้นึกว่าจะแพ้ comeback แบบสวยๆนะทุกคน ไปแล้วครับ เจอกันครับ ฝากกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ ถ้าชอบ Dota 2 ทักมาได้นะ โอ้โดนแบน